Healing Mind by Kero สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็น อี พี ที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เราจะพูดกันถึงไพ่หมายเลข เก้า The Hermit นั่นเอง ซึ่งไพ่ใบนี้จะหมายถึงฤาษี นักพรต นักบวช พระธุดงค์ หรือหมายถึงการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ meditation ก็ได้เช่นกันนะคะ และไพ่ The Hermit นี้นะคะ ในภาพก็จะเป็นไพ่ของเอ่อนักบวชท่านหนึ่ง ที่มือด้านหนึ่งเนี่ยถือไม้เท้าไว้ และมืออีกด้านหนึ่งเนี่ยถือตะเกียงไว้ด้วยนะคะ ซึ่งมือที่ถือไม้เท้าเนี่ยจะหมายถึงเป็นสิ่งที่ใช้นำทาง ส่วนตะเกียงที่อยู่ในมือเนี่ยจะช่วยเพิ่มแสงสว่างให้ชีวิตนั่นเอง และนักบวชท่านนี้อยู่ท่ามกลางหิมะ ซึ่งหิมะเนี่ยจะแปลได้ถึง การมีอุปสรรคปัญหา หรือการที่ยังหาทางออกไม่ได้นะคะ และไพ่ The Hermit ขึ้นอยู่ในตำแหน่งตัวบุคคลเนี่ย ก็จะหมายความได้ว่าคนคนนี้จะเป็นคนที่ไม่ชอบพูด ชอบอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่ชอบสุงสิงกับใคร หรือเป็นคน introvert นั่นเองค่ะ และไพ่ The Hermit นี้นะคะ ยังหมายถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับบุคคลนั้นๆได้ด้วยเช่น ชีวิตของเขาเกิดการหยุดนิ่ง หรืออยู่ในสถานการณ์ที่ต้องรวบรวมสติ หรือกำลังอยู่ในช่วงปฏิบัติธรรมก็ได้เช่นกันนะคะ หรือเป็นการที่เขาแยกตัวออกมาจากสังคม เพื่อจะไปค้นหาตัวเอง ไปหาคำตอบบางอย่าง หรือหยุดนิ่ง มองให้เห็นถึงปัญหาในมุมมองที่กว้างขึ้น นั่นเองนะคะ ส่วนความหมายในเรื่องของความรัก ไพ่ The Hermit นี้นะคะ ส่วนใหญ่ จะหมายถึงความโสด ถ้าถามว่าคนคนนั้นมีใครหรือยัง หรือเขาคิดยังไง ก็อาจจะหมายความได้ว่าเขาโสด เขายังไม่อยากมีใคร หรือไม่ก็เขายังออกค้นหาตัวเอง ยังออกไปตามหาเป้าหมายของชีวิตอยู่นะคะ และถ้ากรณีที่เป็นคู่รักกัน เป็นแฟนกันแล้ว อาจหมายความว่าความรักเริ่มถดถอย ความรู้สึกต่างๆเนี่ยมันเริ่มหายไปนะคะ จนน่าจะต้องออกห่างกันสักพัก เพื่อให้ต่างฝ่ายเนี่ยได้คิดได้ไตร่ตรอง ได้ทบทวนดูอีกที เพราะว่าบางทีการที่อยู่ด้วยกันมากเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการละเลยกันได้ ซึ่งการที่อยู่ห่างกันสักพักหนึ่งเนี่ยก็เพื่อให้ได้เห็นว่าจริงๆแล้ว ข้างในเนี่ยภายในเนี่ยรู้สึกยังไงกันแน่นะคะ ซึ่งเป็นลักษณะเหมือนว่าห่างกันสักพัก จึงเปรียบเสมือนความหมายของไพ่ใบนี้นั่นเองห่างไปเพื่อไปอยู่กับตัวเองสักพัก ไปตั้งสติทบทวนบางสิ่งบางอย่างสักพักนะคะ และถ้าเป็นคนโสด ถ้าจะถามหาเรื่องความรัก ก็ต้องบอกว่าอาจจะยังไม่มีคนที่ใช่เข้ามา อาจจะต้องค้นหามองหาต่อไป แต่ว่ามันไม่ได้ มัน มันไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่มีความหวังนะคะ เพราะว่าจากภาพเนี่ย มีการถือตะเกียง ซึ่งเป็นแสงแห่งดวงดาว ที่เปรียบเสมือนมีความหวังอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมีใครบางคนเข้ามาเท่านั้นเองค่ะ และความหมายในเรื่องการงานของไพ่ The Hermit นี้นะคะ ในด้านการงานเนี่ยจะมองได้หลายแง่ไม่ว่าจะการทำงานคนเดียวหรืออาจจะเป็นช่วง ค้นหาตัวเองหรือค้นหาคำตอบคนเดียว ซึ่งมีโอกาสที่จะได้คำตอบสูงมากนะคะ อาจจะเป็นการเดินทางไปทำงานที่ต้องแยกตัวออกไปจากทีม หรือแยกตัวออกจากครอบครัว หรืออาจจะหมายถึงคนที่ค่อนข้างมีโลกส่วนตัวสูง ไม่เข้ากับเพื่อนร่วมงาน หรือแยกตัวออกจากกลุ่ม ก็เป็นได้นะคะ หรือถ้าหากไพ่ The Hermit นี้นะคะ ยังบอกถึงการที่มีคนเข้ามาสัมภาษณ์ หรือมาสำรวจตรวจสอบการทำงานของคุณก็ได้เช่นกันนะคะ และความหมาย The Hermit ในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ได้บอกอะไรในเรื่องการเงินสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ออกแนวแบบเป็นช่วงที่เขาเก็บตัว ดังนั้นเรื่องการเงินนะคะ จึงออกไปในแนวที่ไม่ได้มีการใช้จ่ายหรือลดการใช้จ่าย อาจจะกำลังมองหาทางออกทางด้านการเงิน เพื่อให้มีเงินได้หาช่องทางหาเงินได้มากขึ้น หรือมีแนวโน้มที่ช่องทางการหาเงินนั้น มันจะเป็นไปในทางที่ดีด้วยนั่นเอง และความหมายของในเรื่องทางการเดินทางสำหรับไพ่ The Hermit เนาะ จะเป็นการเดินทางคนเดียวไปค้นหาตัวเอง อาจจะเป็นการท่องเที่ยวไปบนภูเขาก็ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าดูจากภาพเนาะ และมีโอกาสที่จะได้คำตอบอะไรบางอย่างที่ค้างคาในใจได้เช่นกันจากการที่ไปเดินทางคนเดียวนะคะ และความหมายของไพ่ The Hermit ในเรื่องของสุขภาพเนาะ เรื่องสุขภาพเนี่ยอาจจะมองได้หลายมุม ซึ่งจะต้องดูความหมายของไพ่ที่เป็นไพ่องค์ประกอบด้วยนะคะ ไพ่อาจทำนายได้คร่าวๆ มันจะเหมือนเป็นการเตือนมากกว่าเนาะ เพราะไพ่ The Hermit นี้นะคะ จะเป็นไพ่ที่บอกถึงการอยู่คนเดียว ซึ่งอาจจะไม่มีคนดูแล โดยเฉพาะ คนที่เป็นคนชรา คนสูงวัยเนาะ ก็อาจจะมีโรคที่ เกิดจากการคิดมาก หรือบางคนอาจจะ มีอาการซึมเศร้าได้ หรือมีอาการบาดเจ็บที่เกี่ยวกับขาก็ได้นะคะ เพราะว่า จากหน้าไพ่เนี่ยมีการถือไม้เท้าด้วยเพื่อเอาไว้พยุงตัวเองนะคะ และตัวไพ่เนี่ยยังบ่งบอกถึงปัญหาที่เกี่ยวกับระบบการย่อย กระเพาะส่วนล่าง ลำไส้ม้ามถุงน้ำดีนะคะ และ ความหมายในเชิงแนะนำสำหรับไพ่ The Hermit นี้ เป็นไพ่ที่จะแนะนำให้คุณกลับมาคิดทบทวน ให้ลองห่างๆจากสถานการณ์ที่มันเป็นปัญหาอยู่ เพื่อให้มองเห็นภาพได้กว้างขึ้น และฝึกใช้เหตุผลความคิดใช้ปัญญาในการดูและสำรวจปัญหา เพื่อค้นหาคำตอบ เพื่อจะได้แก้ไขและคลี่คลายได้นั่นเอง ส่วนความหมายในเรื่องของเวลานะคะ ไพ่ The Hermit นี้นะคะ บ่งบอกถึง ในแง่ของความเร็วความช้าของการแก้ไขปัญหาเนาะ บางทีสถานการณ์มันอาจจะมีการหยุดนิ่ง มีการเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นไปอย่างช้าๆนั่นเอง แต่ในที่สุดแล้ว ก็จะสามารถแก้ไขปัญหาและคลี่คลายออกจากปัญหาได้นะคะ และนี่เป็นความหมายโดยรวมของไพ่ The Hermit นั่นเองนะคะ และเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ